สวัสดี ผมชื่อโดม งานอดิเรกของผมน่ะเหรอ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ กิน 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 แล้วก็กิน กินมันทุกอย่างที่ขวางหน้า กินจนกว่าของที่อยู่ข้างหน้าผมจะหมด กิน แล้วก็กิน กิน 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 กินมันเข้าไป อร่อย กิน กิน ดูดนิ้วด้วย อร่อย ปากเปื้อน ปากเปื้อน กิน
แดกเหี้ยเยอะๆน่ะ
กูขอตังค์พ่อมึงแดกปะเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยกวนตีนไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงมึงอ้วนจริงไม่พูดเล่นเลย
อ้วนจริงเหรอวะ
อ้วนไอ้สัตว์อ้วนมานานแล้วมึงอะ
กูควรทำไงอ่ะ
ฟิตเนส
ไม่เอามึงเนี่ยอ่ะ
เชื่อกูฟิตเนส โอ้โหดูตอนแดก ฟิตเนสเชื่อกู
ไม่เอา
ข่าวเยอะ
ใช่เหรอ
มึงเชื่อกูเด็
ไปเลยว่ะ
พรุ่งนี้
จัดไป
พรุ่งนี้ ไปอ้วนฟิตเนสสายแล้วเร็ว
กูไม่ไปได้เปล่าวะขี้เกียจว่ะดูเสื้อผ้ามึงดิชุดเต็มเลยกูยังไม่มีชุดอะไรเลย
ไม่ต้องอ้างเลย เตรียมมาเผื่อ
โอ้โหแจ่มเลย
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。
ไอ้คำเฮียน่ะฟิตเนส
ไอ้โบ๊ทไหนบอกที่ฟิตเนสหญิงเยอะไง
นั่นไงวิ่งอยู่สองคน
ไอ้เหี้ยนั่นมาอาจารย์
อ้าวเชี่ยอาจารย์นี่หว่าเออช่างมันเอาออกไปก่อน
มึงดูดิมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นกล้ามเป็นมัดๆเลยเนี่ย
เออเชื่อกู ออกก่อน
มึงแม่งอำกูตลอด
You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness, landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is the past though. That Bloody Mary's lacking a Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a memory and those.
มึงเลิกเหรอ
เลิกแล้วเหนื่อยชิบหายเลยหอบเป็นหมาเลยเนี่ย
มึงเพิ่งเล่นได้แค่สิบนาทีเนี่ยนะ
เออวันนี้พอก่อน
ไอ้สัสเขาบอกอยากลดความอ้วน
เดี๋ยวลงมาลองล่างแล้วกันไม่ไหวแล้ววะ
เออเออลงไปรอด้วยเดี๋ยวกลับพร้อมกันเดี๋ยวฟิตต่อก่อน
โอเค
ไปละรอล่างเจอกัน รอรอกูด้วยเดี๋ยวฟิตต่อก่อน แล้วนะ
ฮัลโหลบอสว่าไง อ๋อไปฟิตเนสเหรอ วันนี้กูคงไม่ไปอ่ะกูนั่งทำงานอยู่เลย ต้องส่งงานเย็นเนี้ย เออโอเคแค่เนี้ย เอ้ากูต้องออกใช่ไหมเนี่ย โอ้ยกูต้องเดินขึ้นบันไดใช่ไหมเนี่ยร้อนก็ร้อนห้องจะปิดแล้วเนี่ย จะส่งงานทันไหมวะเฮ้ย โอ้ยเดินขึ้นก็ได้วะไอ้เหี้ย แค่ชั้นสี่เองนะเนี่ย เหนื่อยว่ะ เฮ้ย ห้องล็อก เป็นเพราะน้ำหนักเราเยอะเกินไปใช่ไหมเนี่ย ห้องอาจารย์อยู่แค่ชั้นสี่เองอะยังขึ้นเกือบไม่ไหวเลย เราควรลดน้ำหนักแบบจริงจังได้แล้วแหละ ออกก็ได้วะ ความท้าทายเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตน่าสนใจ แต่การชนะมันให้ได้เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย สักวันหนึ่งผมจะทำตามเป้าหมายของผมให้ได้ แล้วมึงไม่ตอบดีๆอ่ะ
ก็อยากรู้ไงว่ามันเป็นไง
ไอ้เหี้ย
โอเคว่า
ไม่ตอบจริงว่ะ ออกก็ได้วะ